ในสภาวะที่น้ำมันมีแนวโน้มปรับราคาสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ทางเลือกใหม่สำหรับคนฉลาดเลือก นั่นก็คือการติดตั้งแก๊สรถยนต์นั่นเองค่ะ อย่างกับรถ NEW HONDA CR-V เครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วแบบ iVTEC ขนาด 2.0 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 155 แรงม้า ใหม่เอี่ยมป้ายแดงคันนี้แหละค่ะ ที่เจาะจงเลือกติดตั้งระบบแก๊ส Energy Reform นั่นเองค่ะ ตามดิฉันมาค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาสัมผัสและเกาะติดขั้นตอนการติดตั้งกับรถ NEW HONDA CR-V คันนี้กันค่ะ แต่สิ่งสำคัญก่อนการติดตั้งแก๊ส นั่นก็คือการเลือกใช้อุปกรณ์แก๊สที่มีมาตรฐาน มีความปลอดภัยและมีคุณภาพสูงจากอิตาลี อย่างระบบแก๊ส Energy Reform นั่นเองค่ะ
สำหรับอุปกรณ์แก๊ส Energy Reform ทั้งชุดผลิตโดยโรงงานมีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกในประเทศอิตาลี และมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดระดับ OEM ที่โรงงานผลิตรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้
มั่นใจได้เลยค่ะ ถ้าเลือกติดตั้งระบบแก๊สที่ได้มาตรฐานจาก Energy Reform ทั้งมีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงสุด และสำหรับรถ NEW HONDA CR-V คันนี้นะคะ ช่างเทคนิคก็จะแบ่งการติดตั้งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะอยู่บริเวณห้องเครื่องหน้ารถยนต์ค่ะ ส่วนที่2นะคะก็จะอยู่ภายในห้องโดยสาร และส่วนสุดท้ายค่ะก็จะอยู่บริเวณที่เก็บสัมภาระหลังรถนั่นเองค่ะ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกที่จะแนะนำนะคะ นั่นก็คือหัวฉีดแก๊สของ Energy Reform ค่ะ ซึ่งหัวฉีดแก๊สของ Energy Reform นั้นมีความเสถียรเป็นอย่างมากนะคะ สามารถปรับจ่ายแก๊สได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ และยังมีความทนทานสูงค่ะ อีกทั้งยังมีการรับประกันหัวฉีดอุดตันตลอดอายุการใช้งานด้วยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือกล่อง ECU นั่นเองค่ะ ซึ่งกล่อง ECU ของทาง Energy Reform นั้นถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อยานยนต์รุ่นใหม่ และกล่อง ECU กล่องนี้แหละค่ะที่ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆ สามารถปรับจ่ายแก๊สได้โดยอัตโนมัติทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ในระบบแก๊สเทียบเท่ากับระบบน้ำมันเลยทีเดียวค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือหม้อลดแรงดันหรือที่เรียกว่าหม้อต้มแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform รุ่น Super 200 แรงม้า รุ่นนี้นะคะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะหนึ่งเดียว Energy Reform เท่านั้น สามารถรองรับอัตราเร่งของเครื่องยนต์ได้อย่างดีเยี่ยมกำลังไม่ตกอย่างแน่นอนค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ Multi Valve Gas ค่ะ ซึ่ง Multi Valve Gas ของทาง Energy Reform นั้นเป็นวาล์วแก๊สที่มีคุณภาพสูง และยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอิตาลีค่ะ อีกทั้งยังมีการป้องกันแก๊สรั่วและถังแก๊สระเบิดได้ 100%เลยทีเดียวค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ Auto Switch นั่นเองค่ะ ซึ่ง Auto Switch ตัวนี้นะคะจิ๋วแต่แจ๋วค่ะทำหน้าที่ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ทำหน้าที่ในการเปิดปิดระบบแก๊ส 2. บอกระดับแก๊สในถังและมีเสียงเตือนเมื่อแก๊สหมดนะคะ อีกทั้งยังมีสัญญาณไฟกระพริบและเสียงเตือนเมื่อระบบแก๊สขัดข้องด้วยล่ะค่ะ และการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณนะคะมี Auto Switch ของทาง Energy Reform ก็ทำให้คุณใช้งานในระบบแก๊สได้อย่างสบายใจแล้วล่ะค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะกับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนั่นก็คือ Map Sensor นั่นเองค่ะ ซึ่ง Map Sensor ของ Energy Reform นั้นทำหน้าที่ในการตรวจจับแก๊สรั่วนั่นเองค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ Gas Filter นั่นเองค่ะ ซึ่ง Gas Filter ของทาง Energy Reform นั้นทำหน้าที่ในการกรองแก๊สให้สะอาดนั่นเองค่ะ และอุปกรณ์ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือถังแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งถังแก๊สของทาง Energy Reform นั้นมีให้เลือกถึง 2 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือถังแบบโดนัทนี่แหละค่ะ ซึ่งถังแบบโดนัทก็จะแบ่งเป็นถังที่นำเข้าจากยุโรป จะมีรับประกันนานถึง 15 ปี และถังที่ผลิตจากโรงงานมาตรฐานประเทศไทย ก็จะมีรับประกันนานสูงสุดถึง 5 ปีเต็มค่ะ และถังแก๊สแบบที่ 2 ก็คือถังแคปซูลของ Energy Reform นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีให้เลือกถึง 2 สีด้วยกันก็คือสีดำและสีน้ำเงิน อีกทั้งยังมีรับประกันนานสูงสุดถึง 5 ปีเต็มค่ะ และไม่ว่าคุณจะเลือกถังแก๊สของ Energy Reform แบบไหน ก็มั่นใจได้เลยค่ะ เพราะถังแก๊สของ Energy Reform นั้นผ่านมาตรฐานยุโรปและมอก.สามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ และเมื่อคุณนะคะเลือกใช้ถังแคปซูลของ Energy Reform แล้ว เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจ ต้องใช้ขาถังของ Energy Reform ด้วยนะคะ เพราะขาถังแก๊สของ Energy Reform นั้นมีความแข็งแรง ทนทาน และยังยึดถังแก๊สเข้ากับโครงสร้างของรถได้อย่างแน่นหนาปลอดภัย และยังมีความสวยงามด้วยล่ะค่ะ และเมื่อคุณนะคะเลือกใช้ถังแก๊สของ Energy Reform แล้วอย่าลืมค่ะ เลือกใช้หัวเติมแก๊สและท่อแก๊สของ Energy Reform ด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะทาง Energy Reform ยังมีนี่ค่ะ Book Service จากทาง Energy Reform มีไว้สำหรับให้ลูกค้านำรถเข้ามาตรวจเช็คระบบแก๊สตามระยะนั่นเอง ถ้ามีการนำรถเข้ามาตรวจเช็คระบบแก๊สตามระยะแล้วนะคะ คุณก็สามารถใช้งานในระบบแก๊สได้อย่างสบายใจเลยแหละค่ะ อีกทั้งนะคะทาง Energy Reform ยังมีใบ รับประกันอัคคีภัยและเครื่องยนต์พังมูลค่าสูงสุดถึง 1,300,000 บาทเลยทีเดียว พร้อมกับรับประกันอุปกรณ์แก๊ส Energy Reform นานสูงสุดถึง 2 ปีเต็มค่ะ และเรานะคะยังเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่กล้ารับประกัน ไม่พอใจยินดีคืนเงิน 100% ค่ะ และถ้าคุณนะคะเลือกใช้อุปกรณ์แก๊สของ Energy Reform ครบชุดแบบนี้ ก็มั่นใจในการใช้ระบบแก๊สได้เลยค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะช่างเทคนิคก็กำลังติดตั้งรางหัวฉีดแก๊ส Energy Reform ในตำแหน่งที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ พี่คะรางหัวฉีดแก๊สรุ่นนี้มีประสิทธิภาพยังไงบ้างคะ
รางหัวฉีดรุ่นนี้นะครับเรียกว่ารางหัวฉีด iPlus นะครับซึ่งมีความเร็วในการเปิดปิดนะครับเร็วเร็วมากเลยนะครับ
ค่ะ
1.4 millisec
โอ้แล้วจะมีผลยังไงบ้างอะคะ
ครับถือว่าเร็วมาก ครับซึ่งความเร็วขนาดนี้นะครับทำให้การเปิดปิดนะครับการจ่ายแก๊สเนี่ยรวดเร็วทันใจนะครับเมื่อเหยียบคันเร่งนะครับผม
ค่ะ
รางหัวฉีด Energy Reform มี 2 รุ่น ในรุ่น Fast Tech และในรุ่น Advanced OBD หัวฉีด Energy Reform มีความเสถียรสูงสุด ฉีดแก๊สแม่นยำ เปิดปิดฉับไว ตอบสนองอัตราเร่งได้ดีเยี่ยม มีความทนทานสูง อายุการใช้งานยาวนาน
และตอนนี้นะคะช่างเทคนิคก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ลดแรงดันหรือที่เรียกว่าหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform ในรุ่น Super 200 แรงม้านั่นเองค่ะ ซึ่งหม้อต้มแก๊สนะคะของ Energy Reform นั้นสามารถรองรับอัตราเร่งของรถ New Honda CR-V คันนี้ได้อย่างสบายเลยล่ะค่ะ
หม้อลดแรงดันแก๊ส Energy Reform เปี่ยมประสิทธิภาพการทำงานดีเยี่ยม โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแกร่งทนทาน และเป็นหม้อต้มรุ่นพิเศษ ลิขสิทธิ์เฉพาะชุดหัวฉีด Energy Reform เท่านั้น ที่รองรับแรงม้าได้สูงถึง 200 แรงม้าในรุ่น 4 สูบ และ 250 แรงม้าในรุ่น 6 สูบ
และตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ติดตั้งภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ นั่นก็คือกล่องควบคุมอัจฉริยะหรือกล่อง ECU ของทาง Energy Reform ค่ะ ซึ่งมีความชาญฉลาดมากๆค่ะ เพราะสามารถปรับจ่ายแก๊สได้เองโดยอัตโนมัติ และตอนนี้นะคะ ช่างเทคนิคก็กำลังติดตั้งกล่อง ECU บริเวณใต้คอนโซลฝั่งผู้โดยสารนั่นเองค่ะ พี่คะ
เทคโนโลยีล้ำหน้าของกล่อง ECU Energy Reform มีการทดสอบและพัฒนาร่วมกับโรงงานผู้ผลิตในประเทศอิตาลีอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และเฟิร์มแวร์ของระบบแก๊ส Energy Reform ควบคุมการจ่ายแก๊สได้รวดเร็ว และแม่นยำ ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมทุกสภาพการใช้งาน
และที่ช่างเทคนิคกำลังติดตั้งอยู่นี้ก็คือ Auto Switch ค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะทำงานง่ายและเข้าใจได้ไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะ
Auto Switch Energy Reform ติดตั้งระบบเตือนพิเศษ Proactive Warning โดยส่งสัญญาณไฟกระพริบและเสียง buzzer เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบ เมื่อระบบแก๊สมีปัญหา หรือเตือนเมื่อแก๊สหมด ระบบก็จะทำการสลับ กลับไปเป็นน้ำมันโดยอัตโนมัติ โดยที่เครื่องยนต์ไม่ดับ
และหลังจากนี้นะคะเรามาชมขั้นตอนการติดตั้งถังแก๊สกันบ้างค่ะ ซึ่งถังแก๊สนะคะที่เหมาะสมกับ NEW HONDA CR-V คันนี้ ก็คือถังโดนัทที่นำเข้าจากยุโรปของ Energy Reform นั่นเองค่ะ ซึ่งถังโดนัทที่นำเข้าจากยุโรปของ Energy Reform นั้นจะมีรับประกันนานสูงสุดถึง 15 ปีเชียวนะ และสำหรับรถ NEW HONDA CR-V คันนี้นะคะ ขนาดถังที่เหมาะสมก็อยู่ที่ 69 ลิตรนั่นเองค่ะ และเมื่อเลือกถังโดนัทได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างเทคนิคก็จะนำ Multi-Valve Gas ของ Energy Reform มาติดตั้งที่ถังแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเปิดปิดวาล์วของถังแก๊สนั่นเองค่ะ และสำหรับถังโดนัทนะคะที่นำเข้าจากยุโรปของ Energy Reform นั้น ก็จะติดตั้งแทนพื้นที่ยางอะไหล่บริเวณที่เก็บสัมภาระหลังรถนั่นเองค่ะ และสำหรับถังที่เหมาะสมกับ NEW HONDA CR-V คันนี้ ก็คือขนาด 69 ลิตรนะคะ ถ้าเติมแก๊สเข้าไปเต็มถังก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 บาท วิ่งได้ถึงประมาณ 400 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และราคาแก๊สในขณะนั้นด้วยค่ะ
Multivalve Energy Reform เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความปลอดภัย จนมียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก และในเมืองไทย 6 ปีซ้อน และมีระบบความปลอดภัยต่างๆ ระดับ OEM ที่โรงงานผลิตรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้ เช่นระบบ Shut Off Solenoid Valve ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าป้องกันแก๊สรั่ว และ Pressure Relief Valve ที่ป้องกันถังแก๊สระเบิดได้ 100%และระบบ safety อื่นๆ อีกมากมาย จึงป้องกันถังแก๊สระเบิดได้ 100%เมื่อเกิดไฟไหม้
และตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่สำคัญเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนของการปรับจูนระบบหัวฉีดแก๊สด้วยโปรแกรมจูนระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งการปรับจูนระบบหัวฉีดแก๊สด้วยโปรแกรมจูนระบบคอมพิวเตอร์นั้น ก็เพื่อให้อัตราการจ่ายแก๊สทำงานเข้ากับเครื่องยนต์ของรถ NEW HONDA CR-V คันนี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เทียบเท่ากับระบบน้ำมันเลยทีเดียวค่ะ
โปรแกรมการจูนระบบหัวฉีด Energy Reform เป็นแบบ K-MAP ที่ใช้ค่าเวลาในการจ่ายเชื้อเพลิง Injection Time รอบเครื่องยนต์ RPM มีการคำนวณเพื่อปรับจูนการจ่ายแก๊ส ซึ่งถือเป็นมาตรฐานการจูนระดับสากล ที่ทั่วโลกใช้ในการจูนรถแข่งในสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน
อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าหัวเติมแก๊สอยู่ตรงไหนและกระบวนการส่งน้ำแก๊สไปยังห้องเผาไหม้บริเวณห้องเครื่องหน้ารถยนต์จะเป็นยังไงมาถามกันเลยดีกว่าค่ะ หัวเติมแก๊สอยู่ตรงไหนคะ
หัวเติมแก๊สอยู่ตรงนี้ครับผม
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอคะ
จะติดตั้งนะครับต้องตรงข้ามกับท่อไอเสีย
ค่ะ
นะครับเพื่อป้องกันความร้อน
แล้วกระบวนการส่งน้ำแก๊สเวลาเราไปปั๊มแก๊สเนี่ยแล้วส่งน้ำแก๊สไปยังห้องเครื่องหน้ารถยนต์นี่ไปยังไงบ้างอะคะ
ครับเวลาไปปั๊มแก๊สใช่ไหมครับ ก็จะเติมเข้าสู่หัวเติมนะครับหลังจากนั้นก็ถูกลำเลียง
ค่ะ
ไปเก็บไว้ในถังข้างบนนี้จะเป็นถังแก๊ส
อ๋อค่ะ
นะครับ ผ่าน multivalve ก็จะเป็นตัวสั่งจ่ายแก๊สนะครับ
อืมค่ะ
สั่งจ่ายเสร็จก็มาลำเลียงมาตามท่อนี่ครับตามท่อครับใต้ถังน้ำมัน
ค่ะ
นะครับมาตามท่อน้ำมันนี้นะครับผม
ค่ะ แล้วก็
เพื่อความเป็นสวยงามความเป็นระเบียบนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่หม้อต้มหม้อต้มก็จะลดแรงดันนะครับจาก7 บาร์ที่ถัง นะครับให้เหลือ1 บาร์แรงดันใช้งานจริงครับหลังจากนั้นหม้อต้มก็จะส่งไปที่กรองแก๊สเพื่อกรองสิ่งสกปรก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปที่รางหัวฉีด
อ๋อแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่ห้องเผาไหม้
ใช่
โอ้โหเข้าใจแล้วล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปทดสอบ speed test 0 ถึง 100 กับรถ NEW HONDA CR-V คันนี้กันค่ะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะทดสอบ speed test 0 ถึง 100 ด้วยระบบน้ำมันกันก่อนค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ไป แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ 60 70 80 90 แล้วก็ 100 ค่ะ ผลการทดสอบด้วยระบบน้ำมันก็ออกมาแล้วค่ะ อยู่ที่ 14.6 วินาทีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะทดสอบ speed test 0 ถึง 100 ด้วยระบบแก๊ส LPG กันแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องสลับเชื้อเพลิงจากน้ำมันเป็นแก๊สก่อนค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ไป และตอนนี้อยู่ที่ 60 70 80 90 แล้วค่ะ แล้วก็ 100 ค่ะ และตอนนี้นะคะผลการทดสอบ speed test ในระบบแก๊ส LPG ก็ออกมาแล้วค่ะ อยู่ที่ 16.4 วินาทีนั่นเอง เรียกได้ว่าไม่แตกต่างกันเลยนะคะ สุดยอดค่ะ จากผลการทดสอบ speed test ด้วยระบบน้ำมันและระบบแก๊ส LPG นะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าแตกต่างกันเพียงแค่ 2 วินาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมมั่นใจในระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform ได้เลยค่ะ ติดแก๊ส Energy Reform ทั้งประหยัดอัตราเร่งยังดีเยี่ยมเหมือนน้ำมันทุกประการ ด้วยอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานและการติดตั้งที่ดีจะไม่มีผลกระทบต่อเครื่องยนต์อย่างที่หลายคนเป็นกังวลนะคะ และใน Energy Reform ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณค่ะ ด้วยการที่เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่กล้ารับประกัน ไม่พอใจยินดีคืนเงิน 100% ค่ะ และให้คุณได้อุ่นใจตลอดการเดินทางไปกับ Energy Reform เพราะเรามีศูนย์บริการ Energy Reform ที่พร้อมดูแลคุณทั่วประเทศค่ะ Energy Reform เทคโนโลยีแก๊สรถยนต์ระดับโลกจากอิตาลี เรารอคุณมาพิสูจน์ค่ะ
Questo è un test di sicurezza per il sistema gas auto di Energy Reform.
ดูไม่ทันใช่ไหมครับ ดูอีกครั้งครับ
มั่นใจ ระบบความปลอดภัยของ Energy Reform ตัดแก๊สทันทีที่เกิดเหตุ
เรากล้ารับประกันเครื่องยนต์พังและอัคคีภัยสูงสุด 1,300,000 บาท
ไม่พอใจเรายินดีคืนเงินครับ
ระบบแก๊สรถยนต์ระดับโลกจากอิตาลี ติดแก๊ส ติด Energy Reform